วันนี้ตำส้มตำนะจ๊ะ นี่ได้กุ้งแพ็คหนึ่งแล้วก็ขนมจีนจะตำส้มตำขนมจีนใส่กุ้งสุกนะทุกคน มาเริ่มกันเลยจ้า
สวัสดีจ้า พัดไปจ้า พัดไปวันนี้ก็จะกินส้มตำขนมจีนกุ้งสุกนะคะ นี่ มากินข้าวกับพัดไปกันจ้า อร่อย นี่ หมูทอดโรยลงไปเลย ฉ่ำๆ มาทุกคน กินข้าวกับพัดไปจ้า เหมือนเดิม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พัดไปด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้พัดไปนะเด้อ นี่ โอ้ เส้นยาวมาก อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามา เพราะว่าเด็กน้อยเล่นอยู่บนดาดฟ้านะทุกคน เพื่อนๆ พี่ๆ กระเด็น อร่อย มะนาว เปรี้ยว เอาไป จะบีบเข้าตา ขออนุญาตตัดเส้น อร่อย หมูทอด ใช้มือเด้อ ทำให้น้องแพรอันหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้จืดหรือเปล่า ว้าว เส้น เส้น กุ้ง หมดแล้ว อร่อย มะเขือเทศ หมูทอด หมูทอดกระเทียม ค่ะ ทำมาเยอะ ก็กินไม่หมด ประมาณนี้พอดี เพราะว่าตอนที่เราหิวอะ เราอยากกิน เอาจริงๆ กินได้ไม่เยอะ มันอิ่มก่อน ติดคาง กำลังพอดีเลย กุ้งเต้น แซ่บ มะเขือเทศหวาน อร่อย แซ่บ โอเคทุกคน ลาแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า กินข้าวกับพัดไปเหมือนเดิมจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ